พี่น้องมื้อนี้แม่วาสิพากินตำซั่วจ้า นี่สั่งอะไรมา ไก่น้ำปลามากินตำซั่วจ้าพี่น้อง ใส่มะเขือเหลืองจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
แม่ชอบช้างกับหนูอะ
วันนี้มาค่ะพากินตำซั่วกับไก่น้ำปลา
ไก่ต้มน้ำปลาจ้า เอาพี่เลมากินด้วย มาขออนุญาตฉีกเลยนะคะอุ้ย
เอาพี่เลเอาไป
กันนะ
เอาน่องไปน่อง วางไว้ตรงนี้
นี่ตัวกินไก่
ยกไม่สินั่งไม่ได้
เข้ามา
ตำซั่ว
สวัสดีค่ะ กินแล้ว
ถึงตำซั่ว
กินแล้วไม่รอ
มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้าเอาตำซั่วไม่เห็นจะเห็นแต่ไก่ เอาไก่ไว้อีกฝั่งนึงนะ ไม่ใช่เอาไก่ไว้ค่ะ
พี่
ให้พี่เดไปนี้อาทิตย์ฉีกไปเออเดี๋ยวทิพย์ก็ฉีกไปเออ แซ่บ
เผ็ดเนี่ยพริกเยอะแล้ว
แซ่บๆ คือบวบ
ลวกด้วย มะเขือเหลือง เอาเสียบไปเลยค่ะ
กินกับผัก
ถ้าส้มตำตำซั่วไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยนะ เออเออก็กินไก่ไป ไม่กินกับเผ็ดจะแซ่บ มีผักให้ไม่บวบพี่น้อง บวบงูลวกจ้ะ มะเขือ ถั่วลันเตาจ้ะ สลัดคอส
เจี๊ยบ
ถั่วพู
แครอทด้วย
แซ่บ เซ็ง
หรือว่าเผ็ดวันนั้นเรากินตำถั่วเผ็ดมากถึง2 เท่าเลยเนาะ
มีถังขยะ
ลูกก็ไม่ได้เอามา
เอาวางใส่ถ้วยตัวเองก่อนก็ได้ แซ่บค่ะพี่น้อง นี่ไม่ว่าลวกของร้ายพี่น้อง ลวกเส้นน้ำจีนร้ายค่ะ
ของนี้บ้าง เยอะจริง จานพูนๆเลย
อืม อืม
แซ่บค่ะ
บวบอันนี้อร่อย บวบงูอ่ะ
ใส่มือลุยเลยพี่น้องมันแซ่บ ปากเลอะเปล่าวะ
เลอะ เออ เลอะ
ปากไม่เลอะ แซ่บพี่น้อง
อืม
มันคิดอยากมาหลายมื้อเลยพี่น้อง
ไม่แทะไก่แกถ้ามันจะค้างตอนแทะไปเนี่ย
อืม กินผัก เวลาช้อนไม่อร่อยเรากิน กินเยอะๆ กินขนมจีนแล้วก็จะเอานี่กินตาม มันจะได้กินผักด้วย
อืม อืม
อืม นี่อร่อยมากเลยเนาะ
อืม
ไม่ได้กินนาน
นี่ไก่ดีกว่า
เอาเดี๋ยวไก่ไปกินเลย
อยากกินเนื้อเนื้อ
เยอะ
อืม
หน้าอกมัน
กินอก อกหรืออกจะใหญ่
ชิมไปเลย
ใส่น้ำปลาชิ้นใหญ่ๆ
ผงก็เข้าจะปาก
มันหวานอ่ะ
ตัวหนึ่งพี่น้องไก่น้ำปลาตัวหนึ่งเลย
ปกติก็
เกลืออีก
ปล่อยได้
สุดเลย
ไม่เอาข้าวเอาให้ตู้
เรื่องมันกำลังแซ่บ
มันจะเยอะอะไร
เอาแล้ว
แม่กินเจี๊ยบยัง กินเจี๊ยบยัง
เนี้ย อร่อย อร่อยทุกอย่าง
ข้างหลังเลยนี่เต็มเลย ไปออกพวกเมื่อกี้เพียบเลย
ไง เอาเข้าถ่าย ลกกันในบ้านเรา
อันนี้ใส่ทั้งลูกเลยเหรอเนี่ย
เขี่ยเข้าไป
เฮ้ยอิ่มแล้ว
เคี้ยวพริกมันเผ็ด พริกมันเยอะมันเคี้ยวโดนพริกเรื่อยเลย
พริกเยอะอร่อย มีพริกออกให้หน่อยดิเลย
เคลียร์ออก
ขอแล้วดิชิ้นสุดท้าย
อร่อยมากเนาะ
อันนี้อะไรนะ
ยังมีอีก
เอ้า
แอบ
เอ้ยแอบอยู่นี่ไม่ได้กินชิ้นสุดท้าย แฟนเหรอ
ไม่เอาเอารวย
รางวัลที่หนึ่ง งวดที่แล้วแม่ว่า ไอ้รางวัลที่สี่ผิดไปตัวเดียวพี่น้อง เกือบได้40,000ยังว่าโอ้ยวาสนาบ่ทันถึง เอาไว้งวดหน้า ถูกรางวัลที่หนึ่งไงเลย
คนที่ถูกหนึ่งเขาตื่นตี 5ทำกับข้าว ใส่บาตรตอนเช้า
น่าตี 5เพิ่งนอน
เราสวดมนต์ก็ได้คนละอย่างกัน แม่ก็สวดมนต์ทุกวัน ตื่นขึ้นมาก็สวด ก่อนนอนก็สวด เดี๋ยวก็แม่ไปชอบไปทำบุญข้างนอกนะ จะถวายสังฆทานมากกว่า คนตื่นสายพี่น้อง
เลยละ หาดใหญ่จะหมด
อืม
หาดใหญ่เมื่อกี้นี้ที่ขนมจีนพูนๆก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
ใกล้หมดแล้วจ้
ผักก็บักหลาย
เลยนั่ง มอง
พี่เด็กกินน้อย ไม่เหมือนปีหมูสองคนน่ะอื้อหือกินมาก
เดี๋ยวฝากช่องรอ
อืม อืม
ระหว่างนี้ก็ฝากช่องแม่วาคนอุบลพาแซบกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ พิมพ์คอมเมนต์กันได้จ้า วันนี้ก็มาแซ่บๆกับอะไรนะ ตำ
ตำซั่ว
ตำซั่ว ผักเยอะมากเลยผักหลายอย่าง
ซั่วขนมจีน ต้มน้ำปลา
แล้วก็ไก่ต้มน้ำปลา
แล้วก็ไก่ต้มน้ำปลาด้วยจ้ะ นี่จะต้มทั้งตัวเลยเนี่ย เยอะมาก ไก่น่าจะไม่หมดนะ ไว้ต่อวันหลัง
เดี๋ยวลากันไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเราไปกินต่อ เดี๋ยวนี้หน่อย แซ่บมากแซ่บหลายแซ่บจริงๆเลย
เดี๋ยวก่อนคำนี้กันเด้อ
กำลังอร่อยอยู่ ไป
อืมจ้า
ลากันไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะไปกินต่ออีกพี่น้อง
ไปจ้า
ไปก่อนพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชม ขอบคุณจ้า
ค่ะ
ไปจ้าสวัสดีจ้า